ก่อนอื่นครัวบ้านๆกับหนานสิงห์ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนทุกภาคเด้อครับเด้อวันนี้ก็เอาเรื่องราวเก่าๆย้อนรอยเขาคอหงส์ นะตอนที่น้ำทะลักลงมาท่วมหาดใหญ่นะเนาะผมตอนนี้มันอากาศมันแรงดีผมก็เลยขึ้นไปบนเขาหงส์เพื่อจะเอาภาพมาให้พอนะครับเด้อติดตามนะครับเด้อ
ครับวันนี้ครัวบ้านๆกับหนานสิงห์ก็มาเก็บร่องรอยนะครับ ย้อนรอย น้ำเขาคอหงส์ทะลักท่วมหาดใหญ่วันก่อนนะครับ วันนี้ฝนฟ้าไม่ตกนะ ก็ได้ขึ้นมาวิ่งขึ้นข้างบนเขาครับผม ก็ ดูสภาพครับผมสภาพที่น้ำ เขาคอหงส์ทะลักลงไปข้างล่างครับผม นะข้างล่างโน้นเลยครับผม นะเนี่ยมีรถ นะถนนอยู่ข้างล่างนะโอ้โหสภาพ ค่อนข้างจะ น่ากลัวมากครับผม ดินสไลด์หายไปทั้ง ลูกเลยนะฝั่งนี้นะฮะเนี่ยที่ เขาเอากั้นไว้ครับผมถึงทางนี้เลยครับผม ก็เอา มาฝากครับผม พ่อแม่พี่น้องครับฝั่งนู้นก็เมืองหาดใหญ่ครับผม ตอนนี้พระอาทิตย์ กำลังจะตกดินนะแต่ก็แสงสักนิด ฝั่งนู้นนะครับผมเมืองหาดใหญ่ ครับผมเนี่ยที่น้ำคอหงลงจากนี้ไปเลยครับผม สภาพลงจากนี้เลย นะ มาทางน้ำนะครับผมทางน้ำอยู่ข้างบนนี่ครับผม นี่น่ากลัวมากครับผม ถึงฤดูกาลนะ ครั้งต่อไปก็ต้องระวังกันให้มากขึ้นนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมให้ดูนะครับผม ค่อนข้างจะ สูงนะผมอยู่ตรงนี้ค่อนข้างจะอันตรายฮะ ที่จริงเจ้าหน้าที่เขาก็ ห้ามนะครับห้ามขึ้นมาบนนี้ แต่พอดีผม ได้โอกาสว่าช่วงนี้ฝนไม่ตกก็ ถือโอกาส ขึ้นมา ย้อนรอย คอหงส์ฮะน้ำป่าเขาคอหงส์ทะลักท่วมหาดใหญ่นะเดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปให้ดูนะ ที่ทางน้ำที่ลงมาทางนี้ครับผม คิดว่านี่ฮะ แต่เขาคอหงส์นี่สูงมากนะครับผมพี่น้อง ขึ้นเนี้ยทางนี้ครับผมขึ้นไปนะฮะ สูงชันมากนะผมพาขึ้นไปดูนะครับ จากน้ำป่าเขาคอหงส์นะฮะ ทะลัก ท่วมหาดใหญ่นะ นี่จุดแรกนะฮะนี่มีจุดนะฮะลงไปข้างล่างนะครับผม รู้สึกจะ 2-3 จุดนะนี่ฝั่งนี้ครับผมพี่น้อง เห็นไหมครับอันตรายครับผม ขยับห่างนิดหนึ่งนี่ครับผม ไหลไปทางนู้นเลยครับ ลงทางนู้นเลยครับ ทางน้ำนะฮะ วันนี้ผมมาวิ่งขึ้นบนเขานะฮะ บางทีก็เตรียมตัววิ่ง มินิมาราธอนบ้างอะไรพวกนี้ครับผม ก็จะมาซ้อมวิ่งที่เขาคอหงส์นะ ว่าน้ำมันน่าจะมาจากข้างบนนี่ฮะ ทะลักจากข้างบนผมว่า จากบนเขาฝั่งนี้ฮะ แต่ผมก็ไม่เคยวิ่ง ขึ้นไปถึงสุดยอดทีนะ อันนี้ก็ค่อนข้างจะสูงนะ จริงๆก็เป็นเขตหวงห้ามนะฮะ เดี๋ยวผมจะถ่ายลงให้ดูว่าเขาห้ามเข้านะฮะ เนี่ยเป็นป่าเป็นเขาเป็นลูกๆเลยฮะ ดูนะโอ้โห ชันมากนะฮะ ผมกำลังเดินลงเขาคอหงส์นะฮะ ก็จะมีคน เดินขึ้นมาชมวิวนะฮะ จุดนี้ครับผม จุดนี้หนึ่งจุดนะครับ ที่น้ำป่าทะลักลงไป น้ำเขาคอหงส์ทะลักท่วมหาดใหญ่ครั้งก่อน จุดนี้นะฮะ จุดนี้เล็กนะฮะจุดที่ผมจะเดินไปทางนู้นนะ ก็มีคนที่เขามาเดินออกกำลังกายนะฮะ เดินมาชมวิวนะครับผม นี่อีกจุดนะครับผม ค่อนข้างจะน่ากลัวนะ ก็มีพี่เขามาวิ่งเดินออกกำลังกาย วิวค่อนข้างจะสวยมากครับผม ฝั่งโน้นเนี่ย มาชมวิวครับผม นะครับ มีทางลงจากเขานะครับผม นะครับเดี๋ยวติดตามนะฮะเดี๋ยวผมจะดูเดินไปถึงข้างล่างว่านี่เขตหวงห้ามฮะมันอันตรายแต่ช่วงนี้ฝนไม่ตกก็เราอาจจะ ขึ้นมาดูได้ครับผมนะครับ แต่ถ้าช่วงฤดูฝนนะห้ามเลยครับผมอันตรายครับผมนะติดตามนะครับ ครับตอนนี้ผมก็เดินลงมาจากบนเขาคอหงส์นะครับผมนะเดินมา นี่เกือบจะถึง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ผมก็เดินลงมาจากบนเขานะครับผมบนยอดเขานะฮะ
ทางเข้านะครับผม ทางเข้าหรือว่าทางขึ้นเขาคอหงส์ เขาก็มีป้ายอยู่
ก็ ลงมาด้านล่างนะฮะประตูทางเข้าเขาคอหงส์ฮะเปิ้นก็เขียนห้ามเข้านะครับ
ห้ามขึ้นเหมือนกันครับผมแต่ช่วงนี้ฝนไม่ตกคิดว่ามีขึ้นได้นะจากนี้ลง
แต่ช่วงนี้ฝนบ่ตกก็เลยขึ้นไป เก็บภาพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้พอว่าเนี่ยน้ำที่ท่วมทะลัก
เดินไป ชมบรรยากาศนะคือ ด้านบนก็ค่อนข้างจะเห็นวิว
ลงไปเนี่ย มันมาจากเขาคอหงส์ลูกนี่แหละที่ไปท่วมหาดใหญ่ครั้งก่อนครับผมเนาะ
ด้านล่างเมืองหาดใหญ่ครับผม มีสองจุดนะ
ก็เอาเก็บภาพมาพอเพราะเดี๋ยวช่วงเข้าฤดูฝนนี้อาจจะขึ้นมาได้ครับอันตรายครับผมก็ถือโอกาส
ที่พระพุทธมณฑล เป็นเมืองหาดใหญ่ ทางเข้านะ
เอา ภาพเก่าๆให้พ่อแม่พี่น้องได้พอเนาะช่วงนี้ควรบางขนานสิงห์ก็
จะมาวิ่งออกกำลังกายกันนะครับผม ไปวิ่ง
มันได้ลงคลิปครับผมช่วงนี้งานยุ่งขนาดครับเดี๋ยวก็จะเอา
เขาประมาณ 60 กิโล
เรื่องราวเกี่ยวกับหาดใหญ่เนาะบนเขาคอหงส์สวนสาธารณะพ่องที่ไหนที่ว่าน่าแอวในหาดใหญ่เดี๋ยวผมก็จะ
ครับผม เขาห้าม ขึ้นป้ายตรงนี้นะครับ ห้าม รถตุ๊กๆห้ามผ่านนะแต่ไม่ต้องรถนะครับ
ไป รีวิวให้เนาะเพื่อว่าให้พ่อแม่พี่น้อง
ห้ามเข้านะ แต่วันนี้ก็ผม
ที่มาต่างจังหวัดหรือว่าคนบ้านใกล้เรือนเคียงของอำเภอหาดใหญ่อาจจะได้แวะมาแอวเนาะกับเทศกาลต่างๆของเมืองหาดใหญ่เนาะ
ก็ถือโอกาส ขึ้นไปถ่าย ย้อนรอย
ก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้ยากกับเขานะครับเนาะจะได้กับพาพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อครับผมเนาะ
น้ำเขาคอหงนะครับหาดใหญ่ นะครับผม ดี
ถ้ามีโอกาสจะขึ้นมาแอวได้เนาะเดี๋ยวผมจะรีวิวที่ท่องเที่ยวในสวนสาธารณะหาดใหญ่ให้เต็
กายกันเยอะเลยครับผม
มฉบับเลยครับว่ามันมีจุดแอวกี่ตี้ครับผมนะน่าแอวครับผมสวนสาธารณะหาดใหญ่เป็น
สวนสาธารณะอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเป็นสวนที่ใหญ่ที่สุดนะถ้าพูดถึงว่าในประเทศไทยผมว่าน่าจะใหญ่ที่สุดละ
ผมถือว่าเป็นสวนที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยก็ได้ครับผมมีแอวมีเขาอู้มีที่แอวหลายที่ครับในสวนสาธารณะหาดใหญ่เนาะจะได้กับฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อถ้าไม่แอวหาดใหญ่นะครับนะก็แวะไปที่สวนลักเลยครับไปแอวที่สวนนี่สุดยอดที่สุดเด้อฝากครับผมนะติดตามนะครับเด้
คือพื้นที่นี้ใหญ่มาก อากาศดีมาก มากครับขึ้นไปวิ่ง พันคนนะครับผมที่ไปวิ่งในสวน
อพ่อแม่พี่น้องครับ ตอนนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแต่ก็บ่ใจท้ายสุดนะครับเนาะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนฝากเด้อจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะของครัวบ้านขนานสิงห์เนาะเดี๋ยวจะได้ก็ ไปในปีหน้านะอาจจะเริ่มจริงจังการออกคลิปเนาะช่วงนี้ปีนี้มีปัญหานิดเรื่องงานการงานมันยุ่งครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวก็จะเอาเรื่องราวดีๆของเมืองภาคใต้หรือว่าการเดินทางนะครับเนาะ ช่วงนี้กับนี้นะครับเขาจะเอาเรื่องราวกิจกรรมต่างๆของเมืองหาดใหญ่เนาะจังหวัดสงขลาฝากพ่อแม่ทุกท่านทุกคู่ทุกคนครับเด้อจะได้ก็ฝากติดตามนะครับเด้อขอบคุณจะนักเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับเด้อจะได้ควานบ้านกับนามสิงห์ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนทุกคนขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเด้อเฮงเฮงรวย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 เด้อครับเด้อ